สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Chic Magic รายการที่พาทุกคนไปรู้จักกับมายากลแบบชิคชิคกับผมแอมเดียวครับ แล้ววันนี้ครับผมก็พาคุณผู้ชมกลับมาที่โรงเรียนเก่าของผมครับ เป็นโรงเรียนที่ผมได้เข้าเรียนมาตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก กันเลยทีเดียว และเหตุผลที่ผมกลับมาที่นี่ครับ ก็เพราะว่าผมจะไปเล่นกลกับสาวๆครับ
และมายากลสุดชิคที่แอมเดียวเขาจะเอามาเล่นกันวันนี้เนี่ย ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า คุณผู้ชมจะต้องอึ้งทึ่งและเสียวแทนสาวๆกันอย่างแน่นอน และถ้าคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมใจมาพร้อมกันแล้วแล้วก็ ลุยกันไปเลย
ชื่อแพลวค่ะ ชื่อเบนค่ะ ชื่อเพลงค่ะ
ผมว่าในกระเป๋าตังค์ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมีตังค์แน่นอนใช่ไหมคงไม่มีใครไม่มีตังค์ใช่ไหมครับถูกต้องป่ะแพลวครับ ช่วยหยิบแบงค์ในกระเป๋าตังค์ที่มีค่าที่สุดออกมาให้ผมหนึ่งใบ เรามาดูนะครับว่าในกระเป๋าตังค์แพลวเนี่ยใบที่มีค่าที่สุดเนี่ยมันคือใบอะไรแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยนี่คือมีค่าที่สุดแล้วใช่ป่ะโอเคแบงค์ร้อยเหตุผลที่ผมให้หยิบแบงค์ออกมาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับแบงค์ปลอมมันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าวิธีการเช็คแบงค์ปลอมเนี่ยมันทำยังไง ถือแบงค์ไว้ก่อนถือแบงค์ไว้ก่อน กุญแจ อันนี้เป็นกุญแจบ้านที่แพรวลืมไว้ที่บ้านผมมาจำได้ปะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะลองเช็คดูก่อนลองเช็คกุญแจดูก่อนว่ามันปกติดีไหมฮะอ่ะลองลองให้เพื่อนเช็คดูได้เพื่อนเช็คดูได้ ปกติดีใช่ไหมครับ วิธีการเช็คทำอย่างนี้พร้อมนะหนึ่งสองเข้ากันแล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจถ้าเป็นแบงค์จริงเนี่ยมันจะไม่ขาดเอาเราไปเช็คดูว่าจริงหรือเปล่ามันจะไม่ขาด
ชิคเมจิก
ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนครับคุณผู้ชม เมื่อกี้แอมเดียวเขาได้แทงแบงค์ไปแล้ว และต่อจากนี้แอมเดียวเขาจะทำอะไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยนะครับผม
ฟ้าค่ะ เบนค่ะ น้ำต้นค่ะ เฟิร์นค่ะ พลอยค่ะ เดียวค่ะ แบมค่ะ
ทุกๆคนครับผมว่าต้องรู้จักปากกาแน่นอนใช่ไหมว่ามันเอาไว้เขียนหนังสืออ่ะเดี๋ยวลองเขียนดูว่าติดหรือเปล่า อ่ะช่วยแบมือนิดนึงครับ ติดปะ โอเคติดนะเยี่ยม ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรแปลกๆเกี่ยวกับปากกาให้ดู นะฮะแต่ผมไม่ให้ทำฟรีแน่นอน ผมมีของรางวัลให้ ขนมหนึ่งกล่อง อ่ะเดี๋ยวฝาก ถือไว้นิดนึงครับ ถือขนมไว้ก่อนนะ แล้วผมก็มี ทิชชู่ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยช่วยช่วยจับจับทีละคนละมุมครับจับมุมนี้ อ่าจับจับมุมนี้ จับมุมนี้จับสี่มุมครับผมจับสี่มุม มันเท่าเท่ากันนิดนึง โอเค ทีนี้ครับดูดีนะถ้าปากกา เจาะลงไปในทิชชู่เนี่ยมันก็จะ ทะลุแน่นอน ใช่ไหมทะลุนะทีนี้ฟ้าครับ แบมือนิดนึงครับ เอาไว้ตรงนี้ มันอาจจะดูเสี่ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะดูเสี่ยวนิดนึงแต่ผมเชื่อว่า ฟ้าต้องทำได้เพื่อขนมหนึ่งกล่อง หนึ่ง สอง สาม รู้สึกอะไรไหม เจ็บไหม
นิดนึง
เจ็บนิดนึง เราดูข้างล่างดิ มันไม่ทะลุนะ ที่เจ็บนิดเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าปากกา มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วครับ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ฟ้าจำขนมที่ผมบอกจะให้ได้เปล่า จำได้ไหม ลองแกะดูครับ
แกเลยเหรอ
แกะเลย อ่าถือในนี้ไม่มีนะ
แกนี่เหรอคะ
แกะเลยครับแกะเลยอ่าฝากถือเลย
อืมเอ้ยทำได้ไงอ่ะ อร่อยเลย
ปากกาก็จะอยู่ในปอกี้กินได้แล้วลองกินดูลอง
ไม่เอาโฆษณาใช่ไหมของ
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมกับมายากลชิคชิคที่ผมเล่นในวันนี้เนี่ยก็คงจะถูกใจใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับและในวันนี้ครับทางรายการ Chic Magic ของเราเนี่ยก็จะไม่มีช่วงเพื่อนแกล้งเพื่อนนะครับเพราะว่าระหว่างผมไปเล่นกลกับสาวๆเนี่ยผมก็เกิดสงสัยขึ้นมาครับว่าสาวๆที่นี่เขาจะเรียนเก่งกันขนาดไหน
สำหรับสาวๆที่เรียนเก่งกันอยู่แล้ว ก็จะได้หัวกะโหลกสุดชิคจากแอมเดียวกันไปเลย ส่วนสาวๆที่ยังเรียนไม่เก่งเท่าไหร่ ก็จะได้หนังสือหนูมาลีไปอ่านกันก่อนสอบ <laughs>
แป้งเกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดครับแป้งได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แปลว่าเรายังตั้งใจเรียนมากไม่พอ ผมมีของขวัญจะให้ครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน เห็นเปล่า หนังสือ ลองอ่านดูเผื่อจะทำให้เกรดเฉลี่ยของเราดีขึ้น
หนู มา ลี ไป โรงเรียน จุ๊บ กู
แนนคิดว่าแนนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ก็ อาจจะมีความตั้งใจแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่อะค่ะ
ทีนี้ครับเกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดของแนนเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
สามจุดสาม
สามจุดสาม นี่คือไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมเนี่ย ผมมีรางวัลสำหรับคนเก่งครับอันนี้เลย เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ
เห็นแสง
มันใหญ่มากเลยนะแบมือลองแบมือดู รางวัลของคนเก่งเอานี้ไปเลย
เฮ้ย
เอาไปเลยห้ากะโหลก เกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดครับแยมได้เท่าไหร่
สองจุดสามเจ็ด
สองจุดสามเจ็ด แปลว่าแยมเนี่ยยังตั้งใจเรียนไม่พอจริงๆผมมีของขวัญจะให้ครับ ดูดีนะ หนังสือเห็นป่ะ ดูหนังสือดีนะ หนังสือครับลองเปิดอ่านดูจะทำให้แยมเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิม
หนู มา ลี ไป โรงเรียน จุ๊บกู
รู้สึกว่าเรียนเก่งขึ้นกว่าเดิม เกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดครับแก้มแก้มได้เกรดเท่าไหร่ครับ
สามจุดสอง
สามจุดสอง นะ สามจุดสอง เนี่ยแปลว่าเป็นคนที่เรียนเก่งมาก งั้นผมมีของขวัญให้ เห็นของขวัญที่ผมจะให้อยู่ในปลอกปากกาเลย แบมือครับแบมือ ดูดีๆนะ เอาไปเลยห้ากิโล เกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดตักได้เกรดเท่าไหร่ครับ
สามจุดหกสาม
สามจุดหกสาม นี่คือไม่ตั้งใจเรียนนะเนี่ย ผมมีของรางวัลสำหรับคนเก่งให้ มันอยู่ในปลอกปากกาครับ เห็นปะ
อะไร
มันอันใหญ่มากเลยไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นน่ะ
อ่ะแบมือลองแบมือ แบมือดีนะ
เออ มาได้ไง
คนเก่งนี่ต้องเอาไปเลยห้ากันเลย ดิวครับดิวคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจเรียนหรือเปล่าครับ
ก็ตั้งใจมั่งบางทีค่ะ
ตั้งใจมากบางที เกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดครับดิวได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
สามจุดสองสอง
สามจุดสองสอง แปลว่าเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากนะจริงๆ
ไม่นะ
ตั้งใจเรียนจริงๆนะมันมันเยอะมากเลยนะ สามจุดสองสอง อ่ะ ผมมีของขวัญให้ครับ
ของขวัญอะไรอ่ะ
ของขวัญสำหรับคนเรียนเก่ง
โอ้โห
ปอกปากกา เห็นปะ
ไม่ไม่อ่ะ
เฮ้ยมันมันอันใหญ่มากเลยนะ
ไม่มีอ่ะ
แบมือเขาลองแบมือดู ดูนะ
<laughs> ทำไมให้อันนี้อ่ะมันคือมันคืออะไร
เอาไปเลยห้ากันโลก
หนูต้องหัวเราะ
สำหรับคนเรียนเก่งไงก็เอาไปเลยห้ากะโหลก
นี่กะโหลกเดียว
นี่ไง อันนี้เลขอะไร
ห้าอ๋อไม่ใช่
อันนี้เลข
ห้ากะโหลกอย่างนี้
ใช่อันนี้ไงนี่เลขนี่เลขอะไรครับ อันนี้เลขห้า
จ้าห้าอ๋อห้าอย่างนี้
ห้าแล้วก็อันนี้ก็คือ
กะโหลก
กะโหลกห้ากะโหลก แล้วคุณผู้ชมก็คงจะรู้แล้วนะครับผมว่าสาวๆที่นี่เนี่ยเขาเรียนเก่งกันขนาดไหนครับบางคนเนี่ยบอกกับผมว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรแบบนี้แต่พอบอกเกรดมาปุ๊บสามกว่าครับก็ถือว่าสาวๆที่นี่เนี่ยเขาตั้งใจเรียนกันมากและก็เรียนเก่งกันเยอะมากจริงๆครับผมและในตอนนี้ครับผมก็เจอกับสาวคนหนึ่งครับที่ผมอยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายในรายการให้หมดไปพร้อมกับเขาครับเขามีชื่อว่า
หมิวค่ะ
หมิวนะครับผมหมิวครับหมิวเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาไทยหรือเปล่า
นิดหน่อยค่ะ
ชอบเรียนนิดหน่อยใช่ไหมวันนี้ครับผมจะทำให้หมิว ชอบวิชาภาษาไทยมากขึ้นครับ นี่เลย ผมมีไพ่ สีแดง แล้วก็สีดำ หมิวชอบสีไหนครับ
สีแดง
สีแดงนะโอเคถือสีแดงไว้ครับ ทีนี้คว่ำลงครับคว่ำลงคว่ำลง ภาษาไทยที่ผมจะมาสอนหมิวเนี่ยมีอยู่สี่บทด้วยกัน บทที่หนึ่งครับคำว่าเป็น คำว่าเป็นสะกดไงครับมีสระเอใช่ไหมสระเอเอากองไหนดีครับ
ตอนนี้
เอาใบบนลงไปหนึ่งใบเอาใบบนลงไปข้างล่างหนึ่งใบสระเออ่าปอปลาเอากองไหนดีครับ กองนี้นะ ไม้แต่ครูกองไหนดีครับ
กองนี้
อ่าเอาลงไปหนึ่งใบ แล้วก็นอนหนูก็กองไหนดีครับอ่าลงไปหนึ่งใบ
กองนี้
หยิบใบบนขึ้นมาครับ
ไปนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเปิดนะหยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาถ้าเราเรียนเหมือนกันครับ มันก็จะได้อะไรที่มัน เหมือนกัน
อ้าว
เห็นป่ะมันก็จะเหมือนกัน ทีนี้ครับต่อครับบทที่สองครับ คำว่าแฟน สระแอกองไหนดีครับ
กองนี้
อ่าลงไปหนึ่งใบฟอฟันเอากองไหนดีครับเอาลงไปหนึ่งใบนอนหนูเอากองไหนครับเอากองนี้นะโอเค
กองนี้
แฟนใช่ไหมถ้าเราเรียนเหมือนกันครับหยิบไปบนเราก็น่าจะได้อะไรที่มันมันเหมือนกัน
อ้าว
เห็นบ้างเพราะเราเรียนเหมือนกันไงเราก็จะได้อะไรที่มันเหมือนกัน
อ๋อ
บทที่สามครับคำว่า ผม
ตรงนี้
ขอพึ่งกองไหนกองนี้นะ
แล้วก็กอง
มอม้าอ่ะ แค่นี้ใช่ไหม แน่นอนว่าถ้าเรียนเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน บทที่สี่ครับบทสุดท้าย ไหม ไหมอะไหม
ไหน
แม้มาลัยกองไหนดีครับ
กองนี้
เอาลงไปหนึ่งใบหอหีบ เอาลงไปมอม้า มอม้ากองไหน
หมดแล้ว
เอาลงไปได้ครับ
เอาลงมาได้
มอม้านะ หยิบมาเลยครับหนึ่งสอง มันก็จะเหมือนกันเห็นปะ เพราะเราเรียนเหมือนเหมือนกันไงและใบสุดท้ายครับมันก็จะ
อ๋อ เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม สรุปแล้วภาษาไทยที่ผมสอนเนี่ยคือเป็นคำว่าเป็นแฟนผม
ไหม
ไหมอ่าเป็นแฟนผมไหมครับ
ไม่เอา
อะไรไม่เอาเหรอจริงเหรออ่า
ยังยังยัง
ยังใช่ไหมครับผมโอเค แล้วสาวๆแก๊งไหนครับผมที่อยากจะมาร่วมรายการกับเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมและสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ Card Addition ไพ่เมกุลราคาถูกครับและผมแอมเดียวกับ
หมิวค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการ Chic Magic เป็นโรคหัวใจเปล่า <laughs> หนึ่ง สอง
ไม่
อ่าจริง